สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้มี test เครื่องลับดอก endmill นะครับ ส่งกทมนะครับ อ่ะทีนี้ก็ก่อนส่งมอบนะครับ เราก็จะตรวจเช็คเครื่อง อ่าเปลี่ยนหินนะครับ test การรับดอก endmill จริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนหินรับดอก endmill นะครับ ก็ใส่ปกติตัวเกลียวนะครับ ตัวเกลียวล็อกของหินเพชรเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ตอนนี้ขันเข้าก็คือ ขันตามเข็มนาฬิกานะครับคลายออกคือขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันเข้าก็คือขันทาง ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวนี้เราจะถอดออกนะครับ เพื่อที่จะ test หินทั้งสองใบนะครับ พอรุ่นนี้จะมีหินเพชรทั้งหมดสองตัว นะครับ ก็ต้องทำการถอดแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ ถอดก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หินอีกใบหนึ่งเข้าไปนะครับ หินสองใบจะมุมไม่เท่ากันนะครับ ตัวหนึ่งจะมุม สี่สิบห้า นะครับ ตัวหนึ่งจะมุม ยี่สิบสอง องศานะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับสองตัวนี้ ก็คือกรณีที่หิน หิน มุม สี่สิบห้า นะครับ ก็ใช้ รับงานทั่วไปครับ ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามารถรับได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราจะ test หิน ตัว สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า องศาให้ ทีนี้เวลาเครื่องเปิดเครื่องนะครับ ยิ่งเปิดเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ หินก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปนะครับ การทำความสะอาดหินก็เช่นกันนะครับ เราถอดหินออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเลย นะครับ หรือถ้าเราไม่ถอดนะครับ ให้เราเปิดฝา cover ออกแบบนี้ นะครับ ฝา cover จะอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ เราถอดออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแปรงขัดนะครับ แปรงทองเหลือง หรือแปรงสีฟันนะครับ ตาม การใช้งานของเรานะครับ ล้างทุกวันยิ่งดีนะครับ ล้างบ่อยๆยิ่งดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อใส่หินเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ฝา cover เข้าไป นะครับ ขันน็อตล็อกปกติ นะครับ หลังจากที่เราใส่ฝา cover เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา test รับดอก endmill นะครับ วันนี้เราจะ test รับขนาด สิบ มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ มาต่อการประกอบดอก endmill นะครับ เราจะได้ตัว bush นะครับ ขนาด สิบ มิล มานะครับ แล้วก็ดอกคาบาย ขนาด สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ใช้งานแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงๆฝั่งด้านหน้านะครับ โผล่ออกมาสัก สิบ มิลนะครับ โผล่มาสัก สิบ มิล เสร็จแล้วนะครับ ให้เราขันล็อกไปได้เลยนะครับ โอเค เมื่อขันล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อขันล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปดูตัว ชุด บูทนะครับ ชุดบูทตัวที่จะมาใส่ก็คือขนาด สี่ฟันกับสองฟันนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ เพราะเราจะรับขนาดสี่ฟันนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ตัวนี้เราจะไปต่อการเซตค่าของเครื่องต่อเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เราก็ใส่ตัวดอก endmill เนี่ยเข้าไปได้เลย นะครับ เข้ามาได้เลย ตัวนี้ก็หมุนขึ้นนะครับ เพื่อให้ดอก endmill ลงไปชน stopper ด้านข้าง ด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อชนเสร็จแล้ว ก็เอามาเกี่ยวนะครับ แค่เกี่ยวได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวแค่ไหนนะครับ เอาตัว stopper ตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปชนด้านหลังของดอก endmill ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นมา สักหนึ่งรอบหรือสองรอบนะครับ แล้วก็เกี่ยวดูนะครับ เมื่อเกี่ยวได้แล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวบล็อก ที่จะใช้รับขนาด สี่ฟันกับสองฟันเข้าไปนะครับ หมุนไปในทิศทาง ตามเข็มนาฬิกานะครับ ทั้งตัวบล็อกแล้วก็ตัว tool นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขันล็อกนะครับ อ่า ขันล็อก set tool ง่ายนะครับ ขันล็อกเสร็จก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว set tool เสร็จแล้ว นะครับ ใช้งานง่ายมาก ต่อไปแล้วก็จะไป รับจริงนะครับ ตั้งกล้องใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ รับจริง อ่ะ ทีนี้ กรณีรับจริงนะครับ เราก็มาดูกันต่อเลย นะครับ เอาตัว tool ออกมานะครับ box set ออกมาเปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่องมันก็จะมี ตรงร่องแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมหลบหลังนะครับ ก็ใส่ตัวไหนไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสของเราใส่ทั้งหมด สี่ฟันนะครับ เพราะเป็นแบบรับสี่ฟัน แล้วก็ฟันที่สองนะครับ กดลงไปได้เลยนะครับ ให้เสียงมันหายไปนะครับ หรือ นิ่งที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ฟันที่สามไม่ต้องใช้แรงกดเยอะนะครับ กดแค่ตึงๆมือนิดนึง แล้วก็ฟันที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นมุมหลบหลังนะครับ พอรับมุมหลบหลังเสร็จแล้วก็มาใส่มุมหลบแรกนะครับ มุมหลบแรกคือด้านตรงนี้ ก็เหมือนเดิมครับ สี่ฟันเท่ากัน หนึ่งนะครับ สองฟัน สามฟันนะครับ สี่ฟัน ใช้งานง่ายครับ พอครบสี่ฟันเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผ่านะครับ ต่อไปนะครับการผ่าของตัว ดอก endmill นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อหลังจากที่เรารับเสร็จแล้วนะครับก็จะได้มุมประมาณนี้นะครับมุมหลบแรกกับมุมหลบหลังจะเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเวลาผ่าเนี่ยมันจะมีตัวปรับเซตค่าอยู่นะครับไปดูกันต่อเลยนะครับ ตัวปรับเซตค่าคือตัวนี้นะครับให้เรายกขึ้นมาก่อนหมุนยกขึ้นมาได้เลยตัวนี้จะยกขึ้นยกลงได้นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ ฟันที่หนึ่งกับฟันที่สามนะครับ ตรงกันพอดี นะครับแบบไม่ขาดนะครับเราก็ใส่ไปฟันที่หนึ่งนะครับก็สวมเข้าไปปกติ นะครับ แบบนี้ไหมครับแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็หมุนเขาลงไปหน่อยนะครับหมุนให้เขาดันลงไปนิดนึง เห็นไหมครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขากินใช่ไหมครับอ่าตัวนี้ตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้เราตั้งค่าให้มุม ให้มุมของเราเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีความหนาของมุมผ่านะครับ มีความหนาของมุมผ่าหรือจะไม่ให้มีมุมหนานะครับแล้วก็ใส่ไปตรงๆนะครับหมุนเข้าไปได้เลย อ่าเมื่อกินไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับเราก็มาใส่ฟันตรงข้ามกันนะครับ ก็คือฟันที่สามนะครับฟันที่หนึ่งกับฟันที่สาม หมุนเข้าไปได้เลยนะครับเขาจะลงล็อกของเขาเองนะครับ แบบนี้นะครับ พอใส่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับฟันที่หนึ่งกับฟันที่สามนะครับอ่าเสร็จแล้ว เราก็ผ่าฟันที่สองกับฟันที่สี่นะครับฟันที่สองก็ใส่เข้าไปเหมือนกันเลย จะใส่เท่ากันก็ได้นะครับหรือไม่เท่ากันก็ได้ เราต้องการให้ขาดสี่อันพร้อมกันแล้วก็ใส่ไปลึกเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ฟันที่สองกับฟันที่สี่ขาดนะครับเราก็แค่ ปรับตัวนี้สูงขึ้นมานะครับอีกสัก สองขีดหรือหนึ่งขีดนะครับเขาก็จะไม่ขาดแล้วนะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เรารับเสร็จแล้วนะครับ ปิดเครื่องนะครับแล้วก็เอาเข้ามาตรวจดูนะครับหลังจากที่เรารับเสร็จแล้ว เห็นไหมครับมุมหลบแรกมุมหลบหลังนะครับ มีขนาดเท่ากัน นะครับออกมาสวยงามนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าครับเครื่องตัวนี้เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันสามารถตั้งค่าได้นะครับ เขาสามารถตั้งค่าได้ นะครับเดี๋ยวเรามาคุยอีกทีนึง นะครับการตั้งค่านะครับ สองจุดนี้นะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเขานะครับ อ่าจุดนี้นะครับที่เป็นจุดตั้งค่านะครับคือมุมผ่า นะครับถ้าต้องการให้มุมมุมด้านหน้านะครับมุมด้านหน้าของมุมผ่านะครับก็คือ มุมตัวนี้นะครับ มุมด้านหน้าของมุมผ่า ก็คือมุมตรงนี้นะครับให้มีความหนาขึ้นนะครับให้มีความหนาขึ้นเพื่อไปกัด rough เราก็หมุนตัว stopper ตัวนี้นะครับคลายออกมานะครับ คลายเขาออกมานะครับคลายเขาออกมาถ้าต้องการให้มุมแหลมๆแบบนี้นะครับเพื่อกัด finish นะครับเพื่อกัด finish แล้วก็หมุนเขาก็ไปชิดที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิด มุมป้านขึ้นมา ของดอก endmill ตรงนี้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับก็ปรับขึ้นลง นะครับปรับขึ้นลงเพื่อเลือกระยะความลึกนะครับอย่างเช่นสองตัวนี้นะครับเราได้รับไปก่อนหน้านี้ นะครับเห็นไหมครับ เราจะเลือกระยะความลึกนะครับอย่างฟันนี้นะครับเราไม่ให้ขาดนะครับฟันนี้เราให้ขาดนะครับอย่างตัวนี้นะครับเรามาดูกัน เห็นไหมครับ จะมีขาดอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไม่ขาดนะครับ ฝั่งนี้ขาดนะครับฝั่งนี้ที่เรามองเห็นอยู่เห็นไหมครับจะเห็นร่องขาดเลย นะครับแต่ฝั่งนี้ไม่ขาด ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นะครับฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้จะไม่ขาดนะครับ ออยู่ที่การตั้งค่านะครับมันดีที่สุดก็คือตรงเครื่องมันสามารถตั้งค่าได้ นะครับมันสามารถตั้งค่าได้ทีนี้ ชุดเครื่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องไปนะครับแล้วก็มีตัว bush collet นะครับก็เป็นสี่ หก แปด สิบนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวที่สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดแล้วก็ยี่สิบนะครับตัวในกล่องนี้ก็คือตัว สกรูตัวหนอนนะครับส่วนตัวนี้ก็คือสำหรับรับสามฟันกับหกฟันนะครับ ตัวสี่ฟันกับสองฟันก็คือตัวนี้นะครับจะอยู่ด้วยกันผมใส่ไปแล้ว มีประแจ L หนึ่งชุดนะครับแล้วก็หินเพชรสองใบนะครับก็ติดเครื่องหนึ่งตัว นะครับเป็นมุมสี่สิบห้านะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับหินเพชรมุมยี่สิบสององศานะครับอ่ะสองใบนะครับเครื่องพร้อมส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งที่กทมนะครับส่งกทมเป็นเครื่องที่ลูกค้าได้จองไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวแพ็คสินค้าแล้วส่งรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับก่อนส่งมอบขอบคุณครับสวัสดีครับ